สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องช่วยหายใจแรงดันบวก CPAP Yuwell รุ่น วาย เอช หกแปดศูนย์ กันนะครับ โดยตัวเครื่อง วาย เอช หกแปดศูนย์ นะครับ มาพร้อมกับประสบการณ์ใหม่ในการใช้งาน หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตอบสนองไวใช้งานสะดวก โดยในรุ่นนี้มีฟังก์ชันทดสอบหน้ากากเพื่อให้มั่นใจว่าแนบสนิทช่วยเพิ่มความสบายขณะนอนหลับครับ มาพร้อมระบบปั๊มเทคโนโลยีใหม่ช่วยลดเสียงรบกวนทำให้การใช้งานเงียบและ smooth มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ตัวเครื่องยังรองรับการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน เพื่อติดตามผลการใช้งานแบบเรียลไทม์ทำให้ช่วยสามารถติดตามและวางแผนการดูแลสุขภาพได้ดียิ่งขึ้นครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องนะครับ ชิ้นแรกนะครับจะเป็นท่ออากาศนะครับ โดยรุ่นนี้มีการพัฒนาข้อต่อให้มีน้ำหนักเบายิ่งขึ้น แล้วก็ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับผม ส่วนที่สองจะเป็นหน้ากากตัวนี้นะครับ ส่วนที่สามจะเป็นตัวอะแดปเตอร์สำหรับจ่ายไฟนะครับตัวนี้ ส่วนที่สี่จะเป็นตัว เอส ดี card นะครับ ส่วนที่ห้าจะเป็นตัวไส้กรองอากาศสำหรับเปลี่ยนในตัวเครื่องนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ให้มาทั้งหมด ยี่สิบสอง ชิ้นนะครับ ส่วนสุดท้ายจะเป็นตัวโพบสำหรับวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะครับ ตัวนี้ วิธีการใช้งานนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มจากการใส่หน้ากากนะครับ ตัวหน้ากากจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมให้ใส่ตัวสายด้านบนเนี่ยครับ สายตัวเนี้ยนะครับ ให้ลูกค้าติดตีนตุ๊กแกทั้งสองด้านก่อนนะครับ อย่าเพิ่งปรับรัดแน่นนะครับ ติดไว้ประมาณหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้ประมาณรูปทรงประมาณนี้นะครับ ทั้งสองฝั่ง อ่า คือแบบนี้นะครับ เราเอาคล้องศีรษะได้เลยนะครับ แล้วกดบริเวณตัวซิลิโคนเนี่ยให้อยู่ตรงช่วงจมูกนะครับ แล้วก็เอามือกดตรงช่วงตรงคิ้วไว้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเรามาใส่สายตรงนี้นะครับ ติดตีนตุ๊กแกไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็อีกด้านเราก็มารัดใส่สายช่องเดียวกันทำเหมือนกันครับโอเค หลังจากนั้นนะครับเรามาขยับแต่ละจุดให้แน่นตามที่ต้องการได้เลยนะครับ เช่นตัวด้านบน อ่า นะครับ แล้วก็ตัวนี้ อ่า ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้โอเค หลังจากนั้นก็จัดให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้มีรูอากาศหลุดรั่วนะครับ แล้วก็ขยับตรงบริเวณตัวซิลิโคนตรงนี้ให้แน่น อ่า พอแน่นเรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะครับ ได้ลักษณะที่เรียบร้อยแล้ว เราต่อสายต่อท่อนะครับ ท่ออากาศตรงนี้ได้เลย อ่า อันนี้ก็ต่อท่อกับหน้ากากเสร็จแล้ว อีกด้านหนึ่งเราก็ต่อเข้ากับตัวเครื่องได้เลยครับ เรียบร้อย วิธีการเติมน้ำลงหม้อต้มให้ความชื้นนะครับ วิธีแรกให้ถอดตัวหม้อต้มออกมาก่อนนะครับ บีบตรงนี้แล้วออกมา แล้วก็เปิดตัวฝาหม้อต้มนะครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับ น้ำที่ใช้เติมแนะนำเป็นน้ำกลั่นทางการแพทย์นะครับ การเติมเนี่ยเติมให้อยู่ระหว่างเส้นตรงกลางเส้นของมิล อ่า แม็กและมิลนะครับ ก็เส้นนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ หลังจากเติมน้ำเสร็จนะครับ ก็ให้ปิด ตัวหม้อต้มเพื่อความชื้นนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าตัวเครื่อง หลังจากนั้นนะครับ ให้นำท่ออากาศมาต่อ ที่บริเวณท้ายตัวเครื่อง เมื่อเราต่ออุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เอาตัวสายอะแดปเตอร์มาเสียบนะครับ เท่านี้ตัวเครื่องก็พร้อมใช้งานเรียบร้อยครับ ในส่วนโหมดการใช้งานนะครับ โดยทั่วไปเราจะใช้อยู่ สอง โหมดหลักๆนะครับ โหมดแรกนะครับ Humidity นะครับ Humidity คือการตั้งอุณหภูมิและความชื้น โดยการปรับระดับสูงสุดเนี่ยได้ถึง หก นะครับ ศูนย์คือปิดนะครับ หก คือสูงสุด โดยทั่วไปเราจะใช้อยู่ที่ประมาณเลข สองถึงสาม นะครับ ถ้าเราเอาตรงไหนเนี่ยเราก็กดเลือกตรงนั้นแล้วกดตกลงนะครับ ส่วนถัดมาจะเป็น Ramp Time นะครับ ตัวนี้ ตัว Ramp Time เนี่ยคือการหน่วงเวลานะครับ เครื่องจะจ่ายแรงดันต่ำๆในช่วงแรกที่กำหนดนะครับ ก่อนจะเข้าสู่แรงดันที่รักษานะครับ โดยเครื่องนี้ตั้งได้สูงสุดถึง หกสิบ นาทีนะครับ โดยทั่วไปก็จะแนะอยู่แนะนำอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นะครับ จะเหมาะกับคนที่ผู้ใช้งานเริ่มต้นนะครับผม ถ้าเลือกแล้วก็กด โอเค สำหรับอุปกรณ์เสริมนะครับ ช่องนี้จะเอาไว้ใส่ตัวโผล่วัดออกซิเจนปลายนิ้วนะครับ อีกช่องหนึ่งเอาไว้ใส่ตัว เอส ดี card นะครับ วิธีการดูแลรักษานะครับ ตัวนี้เป็นตัวฟิลเตอร์นะครับ เปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวฟิลเตอร์เนี่ยจะอันนี้จะห้ามล้างนะครับ เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ ก็เปลี่ยนตามสภาพขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ เมื่อดำหรือเทาค่อยเปลี่ยนนะครับ ก็แนะนำให้ถอดออกมาดูทุกเดือนก็ได้ครับ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ใส่กลับที่เดิมนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดเหมือนเดิม เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ